ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นมาก่อน ความรักอยู่ในอากาศ รักแรกของฉัน ที่เราจะได้พบกันอีกครั้ง ที่เธอจะส่งฉันบินด้วยหมัดตรงขวา ทันทีหลังจากนั้น หรือว่าเราจะนอนบนเตียงเดียวกัน ไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ นักเรียนใหม่ย้ายมาเรียนที่ห้องบีหรอ และคนนั้นก็เป็นผู้หญิง เด็กผู้ชายเป็นคนง่ายๆ พวกเขาเป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ ฟูตามิคุงนายสนใจไหม ฟูตามิยูริ ฉันไม่สนใจ ชายที่สงบและเก็บตัว นายจะไปไหนเหรอ ฉันมีบางอย่างที่ต้องทำในห้องสมุด นายจะไปดูนักเรียนใหม่ใช่ไหมล่ะ ฉันแค่ไปห้องสมุด แค่บังเอิญไปเดินผ่านห้องบีโอเคไหม มันค่อนข้างชัดเจนว่าเขากำลังพยายามทำอะไร นักเรียนใหม่เหรอ เธอนั่งอยู่ด้านหลัง เจอกันนะ คุณซูมิคาวะ นี่ไงมาทางนี้แล้ว เธอน่ารักมากเลยใช่ไหมล่ะ เซอร์ไพรส์ขนาดนี้ คนคนนี้จะเป็นใคร ไม่ ฉันไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าด้วยตัวเองได้ พระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าจะสงบเหมือนพระพุทธเจ้า เฮ้ เดี๋ยวก่อน คุณซูมิคาวะ บางทีคุณอาจจะเป็น อย่านะ ฉันขอโทษค่ะ ความเจ็บปวดจากหมัดนั้น ผมของฉันอาจจะงอกขึ้นและบรรยากาศอาจเปลี่ยนแปลงไป แต่จำไว้เถอะ เด็กผู้หญิงที่ไม่รู้จัก แม้กระทั่งชื่อ ฉันก็ช่วยฉันไว้ตอนที่ฉันถูกเด็กเกเรบางคนแกล้ง เธอคือรักแรกของฉัน ขอบคุณที่ช่วยเหลือนะครับ ถึงจะเป็นเด็กผู้ชายแต่ต้องได้รับการช่วยเหลือจากผู้หญิงเนี่ย มันจบลงภายในเวลาประมาณ 5 วินาที แต่สิ่งเลวร้ายมักจะเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน ตอนที่ฉันอยากพบเธออีกครั้ง เธอก็ย้ายไปอยู่ที่ไหนสักแห่งที่ห่างไกลแล้ว แต่ในที่สุดฉันก็ได้พบเธออีกครั้ง ฉันตื่นเต้นมากจนเกือบลืม หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบข้างเลยตอนนี้ ฉันจะต้องไปที่ไหนสักแห่งที่เป็นส่วนตัว นี่มันแย่มาก บ้าจริง ฉันเปลี่ยนร่างอีกแล้ว ใช่ เขาคนนี้มีความลับ เขามีงานอดิเรกคือการแต่งตัวเปลี่ยนเพศ ฉันไม่ได้ทำ ใช่ ใช่ โศกนาฏกรรมของเด็กชายเริ่มต้นขึ้นไม่กี่ปี หลังจากแยกทางกับเด็กผู้หญิงคนนั้น เขาเชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้พบกับเธออีกครั้ง เขาจึงเริ่มฝึกฝนเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้น วันแล้ววันเล่าผ่านไปอย่างรวดเร็วในขณะที่เขาฝึกฝน แต่แม้ว่าเขาจะฝึกฝนมากเพียงใด ก็มีสิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ ฉันหวังว่าฉันจะกลายเป็นคนที่เข้าใจหัวใจของผู้หญิงคนนั้นได้ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึง แค่เพราะฉันได้เป็นผู้หญิงไม่ได้แปลว่าฉันจะเข้าใจหัวใจของผู้หญิงนะ แม้ว่าฉันอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่ฉันก็ทำไม่ได้ แม้ว่าฉันอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่ฉันก็ทำไม่ได้ ฉันพบว่าถ้าอัตราการเต้นหัวใจของฉันสูงเกินไป เพศของฉันก็จะสลับกัน ตั้งแต่นั้นมาฉันก็พยายามใช้ชีวิตให้ปกติที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เอาฉันกลับคืนมาซะ ไอ้พระเจ้าโง่ ฉันไม่สามารถช่วยตัวเองให้กลายเป็นผู้หญิงได้ เพราะมันได้เกิดขึ้นแล้ว แต่ฉันก็ปฏิเสธ การแต่งตัวเปลี่ยนเพศ ไม่ใช่สิ่งที่ฉันชอบเลย แต่ฉันจะถูกมองแปลกๆทุกครั้งที่ฉันใส่กางเกง สาวในชุดเด็กผู้ชาย ท่านพี่ขา ดูแปลกๆนะ ฉันต้องไม่เด่น ถ้าฉันต้องกลับไปเป็นผู้ชาย ฉันต้องระวังเป็นพิเศษ ไม่ให้ไปเจอคุณซูมิคาวะ นี่เธอน่ะ เธอเป็นนักเรียนใหม่ที่ลือกันว่าสวยใช่ไหมล่ะ เทคนิคสมัยโชวะในการตรึงเธอไว้ที่กับผนัง คาเบด้งอะครับ นี่คือ Discord ของฉัน คำเชิญจากเลวะ คุณจะชวนฉันเต้นรำเหรอ และเราก็กลับมาในยุคโชวะ ไม่รู้ว่ามันพูดอะไรของมัน ผมแปลไม่ออก ฉันต้องช่วยเธอ แต่ ตอนนี้ฉันเป็นผู้หญิง ฉันไม่สามารถให้เธอเห็นฉันสภาพแบบนี้ได้ แล้วทำไมคืนนี้เราไม่เต้นรำกันล่ะ จะได้เก๋ไก๋และสนุกไงล่ะ เฮ้ อย่ามาขวางทางฉัน นายต่างหากที่ควรหยุด ไม่ใช่ว่าฉันเกลียดนายหรืออะไรหรอกนะ แต่ว่า งั้นเธอก็ลองมากับฉันแทนไหมล่ะ อย่ามาเปลี่ยนเรื่อง นายจะมาเล่นกับฉันก็ได้ แต่นายพร้อมที่จะเหนื่อยจนยืนไม่ไหวแล้วหรือยัง ขอบคุณมากเลยค่ะ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงดี น่า ไม่เป็นไร อย่ากังวลไปเลย ฉันไม่รู้จะทำยังไง วันนั้นฉันต่อยผู้ชายคนหนึ่ง นั่นเป็นความผิดฉันเอง แต่มันจะกลายเป็นเรื่องยากถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ใช่ ทุกคนจะพยายามประพฤติตนให้เหมาะสม เจอกันนะ ฉันไปละ ฉันต้องรีบไปก่อนที่เธอจะจำหน้าฉันได้ เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่างที่คิดไว้ แก้มซ้ายของคุณมีรอยแผลค่ะ อะไรนะ ฉันจำได้ว่าได้รับบาดเจ็บตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นนี่เอง มันเป็นความผิดของฉันใช่ไหม ฉันขอโทษนะคะ ฉันรู้แล้วล่ะ มากับฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันขอโทษนะคะ เจอผ้าเย็นประคบแต่คุณครูไม่อยู่เลย ไม่รู้จะทำยังไง คุณเป็นนักเรียนใหม่นี่นาช่วยไม่ได้นะ ฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเลย ฉันชื่อซูมิคาวะ โคโคโระ ฉันเพิ่งย้ายมาใหม่ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับความช่วยเหลือ ได้ชื่อเต็มแล้ว ฉันอยากได้มันมาหลายปีแล้ว ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันเข้ากับเธอได้ตั้งแต่วันนี้วันแรก ถ้าฉันไม่ใช่ผู้หญิงก็คงดี ทีนี้ก็อย่างสุดท้าย การพักผ่อนเป็นความคิดที่ดีเสมอ นี่มันไม่ใช่การรักษาอาการฟกช้ำหรอ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากอาการแย่ลงจนต้องพบแพทย์ ถ้าคุณไม่นอนอาจจะเกิดหายนะก็ได้นะคะ แง่ ฉันไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันควรจะหนีเร็วๆนี้ มันเป็นความลับเล็กๆน้อยๆของเรา เอาเถอะ อัตราการเต้นของหัวใจฉันจะไม่ขึ้นในขณะที่ฉันพักผ่อน ฉันขอโทษค่ะ แต่ฉันก็อยากพักผ่อนเหมือนกัน แกไม่รอดแน่ คนญี่ปุ่น เมื่อก่อนฉันเจอปัญหาใหญ่เลยนะ และตอนนั้นคุณก็ช่วยฉันไว้ นั่นทำให้ฉันมีความสุขมากจริงๆ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมีความสุขแบบนี้กับผู้หญิง ฉันมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณ ไม่มีปฏิกิริยาแล้ว ฟูตามิ ผู้กำลังต่อสู้กับความตายไม่ได้ รับเสียงแห่งฤดูใบไม้ผลิ ตอนนี้หัวใจของฉันเต้นแรง ยังไงก็ต้องใจเย็นๆไว้หน่อย นี่แน่ อะไรน่ะ เธอหายไปแล้ว ฉันไม่เป็นไร ฉันปกคลุมมันด้วยฟูกและควันพาว ถ้าเธอรู้ว่าฉันมีรูปร่างประหลาดประหลาด เธอจะมีปฏิกิริยายังไงนะ ในที่สุดฉันก็สามารถกลับมาพบกับเธอได้อีกครั้ง และฉันก็ถูกตราหน้าว่าเป็นพวกโรคจิตทันที แต่งตัวเปลี่ยนเพศแปลกๆ ไม่มีทางหรอก ถูกต้อง ผมเป็นผู้ชายแล้ว เราจะได้กลับมาเจอกันจริงๆสักที ไอ้โรคจิต สุดท้ายแล้ว ฉันไม่รู้ชื่อของเธอเลย สักวันหนึ่ง ฉันอยากจะพบคุณอีกครั้ง วันรวมญาติอันเป็นโชคชะตา ความชื่นชอบของผู้หญิงบวก 1,000 คะแนน ความชื่นชอบของผู้ชายบวกความหื่นกาม และแล้วยูริก็ได้วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกในหน้าร้อนนี้ เป้าหมายอาจจะไกลไปสักนิด โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับผม ก็นี่นะเครดิตผู้แปล เอาหรอกกูแปลเองนี่แหละ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะ อาจจะแปลได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คือแบบ มั่วล้วนๆอ่ะ คือผมไม่เก่งอังกฤษไง ก็เลยแบบแปลได้เท่าที่แปลนะ โอเค ก็แปลผิด ถ้าแปลผิดแปลหรืออ่านไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับในตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ